จุดเด่นของร้านยำของเราที่มันไม่เหมือนใครคืออะไรคะ
ค่ะของเรานะคะก็จะมีน้ำยำสูตรพิเศษเลยค่ะชื่อเหมือนร้านเลยก็คือเป็นน้ำยำสูตรอีเปีย
อืม
ค่ะเริ่มแรกเราคิดน้ำยำสูตรอีเปียขึ้นมาคือเราใส่กะปิเข้าไปให้มันหอมให้มันนัวกับปลาร้ามากขึ้นไปอีกแล้วเราก็ไม่หยุดแค่น้ำยำอีเปียค่ะเราก็มีการ inspire มาอีกก็คือน้ำยำใหม่เป็นน้ำยำข้าวคั่วค่ะ inspire มาจากลาบน้ำตกเพราะฉะนั้นจุดเด่นเนี่ยก็คือนอกจากจะเป็นน้ำยำก็จะมีเรื่องวัตถุดิบที่เราคัดสรรเลยจากทั่วโลกเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แซลมอนก็ต้องเป็นแซลมอนจากนอร์เวย์สดส่งตรงมาเลยอย่างเงี้ยค่ะปลาหมึกไซส์ใหญ่ๆปูไซส์ใหญ่
ค่ะ
เริ่มต้นที่อันนี้ก่อนแล้วกันอะ
ๆยำอีเปียมหาสมุทรนะคะก็คือจะรวมทั้งมหาสมุทรเลยอันนี้คือถ้าเรามาหลายๆคนก็คืออยากจะฝากจานนี้เลยเพราะมีครบทั้งกุ้งหอยปูปลาค่ะ
ค่ะ
อันนี้แมงดายำไข่แมงดา
อันนี้เป็นยำไข่แมงดาใช่ค่ะอันนี้ยำน้องตุ้มน้องตุ้มจะเป็นไส้กรอกนะคะไส้กรอก
น้อง
ยำน้อง
ไข่น้องตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้ม
ใช่ inspire มาจากพี่ตุ้มน้องตุ้มของเรา
ค่ะ พี่โต้ง
อ๋
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกย่างเราก็จะเอาไข่ปลาหมึกมา
อ
grill นะคะย่างแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำยำ
อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ล่ะ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของเราคือต้องลองค่ะกุ้งแก้วแก้วดองกุ้งแก้วแก้วดองก็คือ
กุ้งแก้วแก้วดอง
กุ้งแก้วเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วคราวนี้เราเอามันแก้วเนี่ยมาดองเพิ่มปกติเราใช้มันแก้วอยู่แล้ว
ปกติปกติอ่ะเขาจะทานกับกระเทียมโทนกับเป็นกระเทียมโทนดองแต่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น
อ่าใช่ ใช่ค่ะอยากให้ลองมันแก้วเป็นมันแก้วใส่กิมจินิดๆอย่างเงี้ยค่ะจะได้มีความแบบเกาหลีนิดๆแล้วก็มันแก้วเรา
เหรอคะ
เออเพราะมันหน้าตาเหมือนกิมจิ
ดองเอง ใช่ค่ะเราดองเองค่ะและที่
อืม
โอเคนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คืออยากแนะนำมากก็คือยำแซลมอนนะคะแล้วก็คอหมูข้าวคั่วก็จะเป็นน้ำยำอีกน้ำยำใหม่ของเรา
เพราะฉะนั้นจริงๆทุกเมนูสามารถเลือกก็คือปลาร้า
ก็เป็นหนึ่งเมนูที่ดังมาก
ได้ใช่ปลาร้าไม่ปลาร้าแล้ว
หรือไม่ปลาร้า
ค่ะ
ก็
แล้วก็ข้าวคั่ว
แล้วก็สูตร
อีเปีย
ไหม
พิเศษ
ค่ะ
ก็ได้
สูตรอีเปีย
ตอนนี้ข้าวคั่วเรากำลังเริ่มมากำลังจะมาแล้วค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้คือขายดีของเราคือเป็นกระพงฟูปกติ
อ๋อ อ๋อ ว้าว
ร้านอื่นจะใช้เป็นปลาดุกเนาะเราใช้เป็นปลากระพงขาวก็คือมาทอด
ปลาดุกเนาะ
อืม
ให้ฟูเลยแล้วก็ช่วงนี้นะคะจะบอกว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเอออยากนั่งทานที่บ้านยังไม่อยากมาร้านจริงๆเรามี
อืม
Delivery นะคะสามารถเข้ามาที่เพจอีเปียได้เลยนะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ อืม
ไลน์ แอดนะคะก็คือแอดอีเปียยำสามย่านแล้วก็แอดอีเปียยำรัชดา
หรือหรือจริงๆแล้วพี่ว่าโทรศัพท์สายตรงเลยก็ได้นะคะอย่างที่รัชดาก็คือเอ่อศูนย์สองนะคะเอ่อสามศูนย์หนึ่ง
วายเอเอ็น ได้
ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะแล้วก็ที่
ค่ะ สามย่าน
บรรทัดทองที่สามย่านนะคะก็คือศูนย์สองนะคะศูนย์เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
แปดสามสองเก้าค่ะ
ขอดูนิดนึงได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างอยากรู้อ่ะ
เริ่มจากพาราทานะครับผมเป็นโรตีแผ่นกลมหนานุ่ม
พาราทาคือชื่อของลักษณะโรตีแบบ
ลอง
ใช่ครับ
นี้อ่ะ
อธิบายต่อก็ได้ครับ
พาราทามเป็นชื่อที่ดั้งเดิมที่อินเดียเขาใช้เรียกลักษณะโรตีแบบนี้
อือฮึ
ร้านเราก็เลยเอาชื่อดั้งเดิมมันมาใช้ครับผม
อือฮึอันนี้คือ
อ๋อ
ใช่
พาราทาหมด
ใช่ครับพาราทาหมดครับอันนี้เป็น
ครับ
original นะครับผมเป็น charcoal แล้วก็เป็นอัญชันแล้วก็ใบเตยแล้วก็ชาเขียวครับ
มันจะมีกลิ่นใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
ใช่ครับเป็นกลิ่น
อันนี้ก็คือเราประยุกต์เอง
ใช่
ใช่ครับ
อืมอันนี้เราเอาไว้กินกับ
แล้วก็
แกงเหรอคะ
แกงครับผมแล้วก็กินเป็นของของหวานก็ได้กับ
แกงหรือว่า
dipping ต่างๆก็ได้
อ๋อนี่นี่เราสนใจ
คือถ้าตัวนี้เนี่ยเราจะกินได้สองแบบเลยกินแบบกับกินของคาวกับของหวานก็ได้ครับผมขึ้นอยู่
อ๋อ
อืม
กับลูกค้าเลือกครับ
ค่ะนี่พี่อันเขามีแบบว่า
อะไรนะ
เป็นแบบแช่แข็ง
แป้งตัวนั้นนะคะเป็นแบบแช่แข็ง
แช่แข็งครับส่งไปรษณีย์ได้ทั่วประเทศครับผม
เนี่ยอยากทานที่บ้านก็เอาไปทอดเองแล้วแล้วแล้วตรงแกงนั้นมีแกงอะไรบ้างคะ
อันนี้จะมีเขียวหวานเนื้อนะครับผมพะแนงเนื้อแล้วก็กุรุมาไก่แล้วก็มัสมั่นไก่ครับผม
กูรูมา
คุรุมะ
กูรูมาไก่
ครับ
แตกแตกต่างจากพวกพะแนงหรือว่ามัสมั่นยังไงคะ
แตกต่างอันนี้คือจะเป็นแกงแกงแบบออกทางแขกอินเดียนิดนึงอะครับผมแต่ว่าทางร้านเรากรูหมาเราจะเป็นกรูหมาแบบน้ำนะครับมันจะมีกรูหมาแห้งกับกรูหมาอาบน้ำของร้านเราจะเป็นกรูหมาน้ำ
อ๋อ อืม
ครับผม มีส่วนผสมของนมเปรี้ยวแล้วก็กะทิอะไรพวกนี้ฮะ
โอ้แปลกใหม่สำหรับเรามากเลย
ใช่ ครับผม
นะคะแล้วก็ที่สนใจมากที่บอกว่าเป็นแบบ homemade ก็คือ
ใช่
ตัวแยมทำเองด้วยมีแยมอะไรบ้างคะ
เอ่อจะมีราสเบอร์รี่นะครับแยมกล้วยสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็คาราเมลครับผม
อุ้ย
ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตทำเองหมดเลย
ทำไมฉันตื่นเต้นอ่าแล้วจานนี้ล่ะคะมัตตบะ
โอเค
อันนี้จะเป็นมัตตบะไส้หวานนะครับตัว signature ของทางร้านครับผม
ฮะ
ซึ่งตัวเนี้ยไส้มันจะมีกล้วยขนุนลูกเกดลูกพลับฟักเชื่อม
คืออยู่ในอันเดียวกันหรือให้เราเลือกฮะ
อยู่ในอันเดียวกันเลย
พี่หนูขอตัดดูได้ไหม
อ๋อนี่ทั้งหมดที่พูดมาอยู่ในนี้แล้วเหรอ
ใช่อยู่ในนี้หมดเลยเปิดดูได้เลยครับ
มันเอาไว้กินกับอะไรไหมฮะหรือมันกินกับตัวมันเองเปล่าๆ
อันนี้เป็นขนมหวาน
อ๋อเหรอ่
ใช
คำว่ามัตตบะจะเป็นของหวานเสมอไหมฮะ
มัตตบะคือจริงๆแล้วคือโรตีใส่ไส้
ซึ่งอาจจะเป็นไส้ข้าวหรือหวานก็ได้
ใช่ใช่
อยากเปิดให้คุณผู้ชม
มันจะเรียกว่าเค็มกับหวานนะครับถ้าไส้เค็มจะเป็นมัตตบะไส้ไก่กับไส้เนื้อถ้าไส้หวานก็จะเป็นผลไม้รวมอย่าง
อ่ะ นี่
ใช่
นี้ครับผม
ให้ดูให้ดูนี่เราแหวะไส้ให้ดู
ซึ่งเวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟร้อนๆเหมือนกัน
ใช่เสิร์ฟร้อนๆครับมันจะกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ก็คือไก่สะเต๊ะ
และ
เนื้อสเต๊ะครับ
เนื้อสเต๊ะ
เนื้อสะเต๊ะ
ใช่ครับ
ครับผมเลื่อยไป
อันนั้นจะเป็นเนื้อทอดน้ำปลาครับซึ่งเนื้อทอดน้ำปลาเราก็มีส่วนที่ที่ทำเป็นแพ็กเกจสามารถ freeze แล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศเหมือนกัน
อือฮึก็คือก็คือ freeze ไว้ก่อนแล้วเราก็แค่ไปเข้า
ใช่ แค่อุ่นไมโครเวฟก็ทานได้เลย
หมุนไมโครเวฟอย่างเดียวครับ
ตายจริง
อ่ะต่อซิอันนี้คือ
อันนี้คือ
มันคือขนมจีนนี่นา
ขนมจีนทาราทานน้ำยาปู
ใช่
อันนี้ต้องไม่อันนี้คือเรา mix ใช่ไหม
เรา mix ครับคือเราเอาแป้งโรตีมาทานกับน้ำยาซึ่งน้ำยาก็เป็นน้ำยาที่เรา mix สูตรของทางใต้ผสมกับอีสานออกมาเป็นน้ำยาของเราเราใช้เนื้อปูมาจากตราดนะครับเนื้อปูจะเป็นก้อนๆเลย
อันไหนขายดีสุด ชา
ชา ถูกต้อง
อ๋อเหรอคนสั่งชาเยอะที่สุดเลยเห
ใช่
เยอะ
รอ
ครับ
สุดครับ
ชานี่คือ signature ของร้านเลยฮะ
มันเป็นชาอะไรหรอ
จริงๆมันจะเหมือนชาชักแต่มันไม่ใช่ชาชักแต่มันเป็นสูตรของเราแล้วเราปรับปรุงให้แต่ออกมาเป็นสูตรเนี้ยครับ
อ่า อืมมันหอมกลมกล่อมและก็หวานนะแต่ไม่หวานเกินไป อีกทีมีวันหยุดไหมกี่โมงได้ถึงกี่โมง
ครับก็ขอฝากร้านชาบีบีนะครับผมตอนนี้เรามีสองสาขานะครับอยู่ที่จุฬาซอยสิบสองแล้วก็ประชาที่ยี่สิบสามเหม่งจ่ายปากซอยสนามฟุตบอลมีสุวรรณครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ช่วงโควิดเราเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะครับทุกวัน
ที่ต้มยำอมรินทร์